สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะมาทำการรีวิวเชิงลึกของ CZ75 SP-01 Shadow รุ่นปี 2025 ปืนพกที่ยังคงรักษาชื่อเสียงในตำนานของตระกูล CZ พร้อมการปรับแต่งสมัยใหม่ที่ตอบโจทย์ทั้งนักยิงแข่งขันและผู้ที่มองหาปืนเพื่อป้องกันตัว เริ่มจากภายนอก SP-01 Shadow โดดเด่นทันทีด้วยโครงเหล็กเต็มรูปแบบที่ให้ความรู้สึกมั่นคงและทนทาน ผสมผสานกับการเคลือบผิวสีดำแบบ Polycoat ที่ไม่เพียงดูเรียบหรูมืออาชีพ แต่ยังป้องกันการกัดกร่อนอย่างยอดเยี่ยม พื้นผิวด้านหน้าและด้านหลังของด้ามปืนมีการเซาะลายถี่เพื่อให้จับกระชับมือ ขณะที่ส่วน beaver tail ยาวช่วยให้สามารถจับปืนได้สูงและสบาย ลดแรง recoil และเพิ่มการควบคุมในการยิงต่อเนื่องอย่างรวดเร็ว สไลด์ปืนมีร่องเซาะด้านหน้าและด้านหลังเพื่อให้ขึ้นลำได้อย่างง่ายดาย และศูนย์เล็งหน้าแบบไฟเบอร์ออปติกคู่กับศูนย์เล็งหลังแบบเซาะร่อง ช่วยให้ภาพเล็งชัดแม้ในสภาพแสงหลากหลาย ต่อมาที่ประสิทธิภาพรุ่นปี 2025 ยังคงชื่อเสียงของ Shadow ในเรื่องความแม่นยำขั้นสูงด้วยรางสไลด์เต็มความยาวที่ช่วยเพิ่มความมั่นคงและลดช่องว่างระหว่างสไลด์กับโครงปืน ส่งผลให้ยิงได้แม่นยำอย่างสม่ำเสมอ ไกปืนได้รับการปรับแต่งให้มีน้ำหนักน้อยลงและลื่นขึ้นทั้งในโหมด Double และ Single Action ทำให้ยิงต่อเนื่องได้เร็วขึ้นพร้อมระยะ reset สั้น แรง recoil ควบคุมได้ง่ายทำให้เล็งเป้าต่อเนื่องได้แม้ยิงด้วยความเร็วสูง ปืนทำงานได้ลื่นไหลกับกระสุนหลายประเภท และแมกกาซีนความจุสูงช่วยให้ยิงได้นานก่อนต้องเปลี่ยนแม็ก ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบทั้งในสนามแข่งขันและสถานการณ์ป้องกันตัว สำหรับจุดขายเฉพาะตัว CZ75 SP-01 Shadow ปี 2025 ยังคงโดดเด่นด้วยการผสมผสานระหว่างงานฝีมือแบบดั้งเดิมและฟีเจอร์การแข่งขันสมัยใหม่ เป็นปืนที่ให้สมรรถนะระดับ mass โดยไม่ต้องแต่งเพิ่มมากมาย ทำให้เป็นที่ชื่นชอบของนักยิง IPSC และ USPSA การออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ยอดเยี่ยม จับถนัดมือกับคนหลากหลายขนาดมือ และโครงปืนที่มีจุดศูนย์กลางลำกล้องต่ำช่วยเพิ่มความแม่นยำและควบคุมแรงถีบได้ดียิ่งขึ้น อีกทั้งโครงเหล็กเต็มรูปแบบยังให้ความทนทานยาวนานกว่าโครงโพลิเมอร์ และประวัติการใช้งานที่พิสูจน์แล้วในวงการตำรวจและทหารทั่วโลกยืนยันความน่าเชื่อถือของมัน ด้านราคา CZ75 SP-01 Shadow ปี 2025 อยู่ในช่วงกลางถึงสูงของปืนพกพร้อมแข่ง ให้ความคุ้มค่าอย่างมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ แม้อาจสูงกว่าปืนระดับเริ่มต้น แต่ด้วยวิศวกรรมที่แม่นยำความทนทานและความพร้อมแข่งขันจากโรงงานทำให้คุ้มค่ากับการลงทุนโดยเฉพาะสำหรับนักยิงที่ต้องการปืนสมรรถนะสูงโดยไม่ต้องเสียเงินอัปเกรดเพิ่ม สรุปแล้ว CZ75 SP01 Shadow ปี 2025 เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับใครที่มองหาปืนพกที่ผสานความแม่นยำ ความน่าเชื่อถือและดีไซน์แบบคลาสสิกของ CZ มันทำผลงานได้ดีทั้งในสนามแข่งและบทบาทป้องกันตัว มอบประสบการณ์ยิงที่ลื่นไหลแม่นยำ และสร้างความมั่นใจหากคุณกำลังมองหาปืนที่รู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย ให้สมรรถนะยอดเยี่ยมและมีสายเลือดที่มืออาชีพทั่วโลกไว้วางใจ SP01 Shadow ควรอยู่ในลิสต์อันดับต้นๆของคุณอย่างแน่นอน